นี่มาดูอีกแผนกหนึ่งครับอันนี้แผนกเก็บกู้ครับ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้เจอเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ <laughs> พ่อยอสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คือพ่อเพชรมั่งมีสี เศรษฐีที่ดิน บ่ขายมาที่แปลงเนี่ย <laughs> เห็นพ่อผมมาทีไรก็บอกว่าแต่พ่อผมจะมาซื้อที่ ตักเป็นยัง เราจะมีเงินใส่มาซื้อ นี่มาดูอีกแผนกหนึ่งครับอันนี้แผนกเก็บกู้ครับ <laughs> นะครับก็ มันห้าเดือนครับ มันหัวหน่อยอยู่ดิ
บ่มามื้อเช้านี่เนาะ
ผมว่า
เช้านี่หัวใหญ่เติบอยู่ มันเป็นน้ำขี้ดินตัว มันแล้วแต่ดินเฮาดินมันแห้งมันแห้ง
อ๋อ ผู้ใดขับรถไอ้ไอ้พ่อย่อกับผู้ใด
ไผ
พ่อย่อกับผู้ใด
อันผู้ใดบุ
เอา
บ่รู้จักเที่ยเด็กน้อยบ้านเฮานี่ล่ะ
เอาเราขึ้นที่ออกไปพุ่นว่าบัดนี้เนาะ
ลูกพ่อใหญ่อันนั่นแหม ลูกพ่อใหญ่อัน อิหยัง
ก็
พ่อใหญ่อันดวง
อ๋อ เนี่ยแผนกเก็บกู้ก็จะดึงหัวมันขึ้นนะครับ มันมันอาจจะหัวเล็กแต่ว่าเหตุผลก็คือว่า จะปลูกใหม่ ให้มันท่วมฝนเนาะ เว้ยตันไอ้ สามบาทสี่สิบ
แม่น
สามบาทเจ็ดสิบก็มีอยู่สามหมออยู่มือเช้ามามือเช้านี่มาจากกาฬสินธุ์ บ่ธรรมดาเด้มัน ไปดู อีกแผนกหนึ่งนะครับ คือเก็บกู้เหมือนกันแต่ว่าเก็บกู้ใส่รถไถ นะครับโน่น เก็บกู้อยู่ ไถแล้วก็เก็บดึงขึ้นมาดึงหัวมันแล้วก็จะเก็บขึ้น ใส่รถไถ ปกติไม่ค่อยได้เจอเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับ <laughs> พ่อยอสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คือพ่อเพชรมั่งมีสี เศรษฐีที่ดิน บ่ขายมาที่แปลงเนี่ย <laughs> เห็นพ่อผมมาทีไรก็บอกว่าแต่พ่อผมจะมาซื้อที่ ตักเป็นยัง เราจะมีเงินใส่มาซื้อ <laughs>
ดอยอ่ะ บ่มีขายมีแต่ซื้อเอาอย่างเดียว
อันนี้พ่อพ่อเพชรพ่อยอนะครับ แห่งบ้านนาเรา อันนี้เขาคือแผนกเก็บกู้ครับ เขาก็จะฟันอย่างนี้แหละ พ่อยอคือกูมันเร็วเด้
มัน หอยมันไงมันบ่ได้
เอามันคิดว่ามันจะบ่ใหญ่ไปก็ดีแล้ว
บ่มันบ่เจริญเติบโตดี
แม่นบ่
มันลั่ง
อ๋อ
มันดินหัก
มันรั้งคือมันหยุดชะงักการเจริญเติบโต นะครับ
มันชุดสงัก
มันหยุดชะงักกัน
บ่ได้ มันดินแน่น ดินแน่นดินบ่รวม มันเลยชุดสงัก
แม่ต้องด่าแล้วคือเขาไปบ้านน้ำคัน
มาจะใส่บัว
เอาบ่สนใจผัวบ่
บอก
นะครับแผนกเก็บกู้ก็จะเก็บกู้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปดูรถของเรานู่นครับ เตรียมไล่ โอ้พญอสามบาทหกสิบสามบาทเจ็ดสิบบุญเด้ นี่กูมาว่าไหม
สามบาทอะไรบุ้งสามบาทเจ็ดสิบปี
เออ
สามบาทอะไรบุ้ง
แต่ว่าร้านสี่หมอกับร้านนี่สามบาทสี่สิบบาทเท่า
สีหมอก
สิไปร้านเด้
ร้านสีหมอก
เออ แต่ว่าไป เมื่อวานไปถามเราอยู่
คู่ดอย ร้านคู่ดอยบ่ซื้อเว้ย ตามในบูจิตมาตั้งร้านให้อีพุทธ
โอ้ยมันสิพิษใจก็ไอ้ซีหมอกแหละ
แกว่าแกสิมาอันตั้งร้านอยู่นี่อยู่ โอ้ยคนมาตั้งอยู่นี่ก็แถวนี้แม่นเบิดแล้วว่าสนุก
เราก็สิซื้อบูบูซื้อแพงคือมูล่ะ
เฮ้ยเกินหมูแล้ว
นี่ครับแผนกเก็บกู้ก็จะนี่
ที่เกินหมูแล้ว
อันนี้ไอ้ซีหมอกแล้วก็เบิ้งหน้าอยู่
แต่ว่าที่เบิ่งหน้าที่หมอกติดว่าแต่
เออ ไปเมื่อเมื่อเช้าก็ไปบอกเรากันครับนะค่าลั่นมันทำให้ก็ให้สามบาทสี่สิบเด้อ ให้คือกันได้เราบอกมาโลด
อย่ามาแข่งหน้าทันทีเลยเหรอ
พ่อย่อบอกว่าสามบาทห้าสิบเด้อ บอกว่าร้านมันทำให้ให้ได้เราเดี๋ยวก็ให้คือเขา ครับร้านรับซื้ออยู่ที่หมู่บ้าน